สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมา แนะนำตัวระบบนะครับ วางบิลออนไลน์นะครับ หรือว่า วางใบชำระหนี้ออนไลน์ ประมาณนี้ครับ ก็ประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถวางในระบบออนไลน์ให้มันเป็นระบบเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องเสียเวลาเดินมาวางบิลที่บริษัทนะครับ บางทีบางคนอาจจะวางบิลแบบออนไลน์แบบใช้อีเมลอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบนะครับ มาหากันย้อนหลังกันวุ่นวายไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเสนอตัวระบบวางบิลออนไลน์นะครับ ก็ ในตัว ระบบวางบิลออนไลน์นะครับ ก็จะมีทั้งหน้าบ้านกับหน้าบ้านของแอดมินแล้วก็ ของ User นะครับ อันนี้จะเป็นของแอดมินนะครับ จะเป็นหน้าขาวๆนี่ครับ อันนี้จะเป็นของหน้า User ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำงานสลับไปมานะครับ ระหว่างแอดมินกับ User นะครับ อันนี้จะเป็นแอดมินนะครับ ก็ให้แอดมินเข้ามาก่อนนะครับ ผมแล้วก็ล็อกอินเข้ามา อันนี้ผมจะทำให้ดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย นะครับ คราวนี้ในการวางบิลเนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังตรงนี้ได้ประมาณ สิบสอง เดือนนะครับ ตรงนี้เป็นเมษา สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถ้าเป็นเดือนพฤษภาก็ มันก็จะเป็นขึ้นพฤษภาให้ แล้วก็ ตรงนี้มันก็จะตกลงไปครับ ก็คือวนวนไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้มาดูกำหนดค่าทั่วไปก่อนนะครับ กำหนดค่าทั่วไปก็คือ เราสามารถ ให้ user เนี่ยมาวางบิล ได้ภายในวันที่เท่าไหร่ของเดือนนะครับ เช่นกำหนดแค่ได้แค่วันที่ ยี่สิบ ของเดือนอย่างเงี้ย ยี่สิบเอ็ด วางไม่ได้แล้ว อะไรประมาณนี้ครับ เพื่อให้มีระยะเวลาในการ ทำเอกสารเงินให้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ สมมติว่าผมตั้งไว้ ยี่สิบ แล้วกัน โอเคครับ เพราะว่าตอนที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยวันที่วันที่ สิบสอง นะครับ มันก็ วางบิลได้ ต่อมากำหนดผู้ใช้งานนะครับ ก็คือมาเพิ่มแอดมินนั่นเองนะครับ จะให้มีแอดมินกี่คนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมากำหนดร้านค้าครับ ร้านค้า ก็เราก็ต้องสร้าง user ให้ร้านค้าถูกไหมครับ เพื่อให้ร้านค้าเนี่ยเป็นคนวางบิล มาให้เรานะครับ อ่า เช่นร้าน รหัสร้านครับ อ่า เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ อ่า ชื่อร้าน อ่า วัสดุ ก่อสร้าง เจ็ดแปดเก้า แบบนี้ครับ อ่า อีเมล ใส่อีเมลผมก่อนละกัน แล้วก็ ชื่อเบอร์โทรนะครับ ใช้งานเป็น test แล้วกันนะครับ test แล้วก็ รหัส test นะครับ อ่า กดบันทึก เห็นไหมครับ ก็สร้างร้านค้าไปร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ สามารถรีเซ็ตรหัสผ่านครับ เมื่อร้านค้าเนี่ยลืมรหัสผ่านครับ แล้วก็ลบ แล้วก็กดแก้ไขครับ สมมติว่าไม่ให้ใช้งานและปิดใช้งาน ร้านนี้เราไม่ได้ซื้อขายด้วยนะครับ ก็ปิด ก็สถานะก็คือปิดใช้งานนะครับ สมมติว่ามาเปิดก็มากดเปิด อ่า แค่นั้นเองครับ แล้วก็เป็นเมนูรายการวางบิลนะครับ เราค้นหาบิล อ่า เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ ต่อมา อ่า มาที่ user นะครับ ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ อ่า เข้ามานะครับ อ่า เข้ามาแล้วก็จะเจอ อ่า ชื่อนะครับ แล้วก็ชื่อร้านนะครับ วัสดุก่อสร้าง เจ็ดแปดเก้า นะครับ ที่เราสร้างไปเมื่อกี้ กดยื่นวางบิลนะครับ อ่า กดยื่นวางบิล อ่า แล้วก็กรอกเอกสารวางบิลลงไปนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีเลขวางบิล นะครับ แต่ละร้านอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้เราไปจ่ายตังค์ให้เขาประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าใครอยากจะลองเล่นเนี่ย ก็สามารถ อ่า มาลองเล่นได้นะครับ อ่า มาขอลิงก์ username นะครับ password แล้วก็ลิงก์นะครับ ในการทดลองเล่นตัว demo นะครับ เราก็ใส่เลขไปนะครับ อาจจะเป็น อะไรอ่ะ A B C ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรประมาณนี้ครับ ยอดนะครับ ยอดทั้งหมด หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ข้อความก็ เออ ขอเร็วๆหน่อย อะไรก็ว่าไปครับ เป็น เป็นบันทึกนะครับ ว่าบิลเนี่ยคือบิลอะไรนะครับ อาจจะเป็นขอเร็วหน่อยครับ เอ่อ บิล ค่าปูน อะไรก็ว่าไปครับ เสร็จแล้วก็กดวางบิลนะครับ ถ้าเราเมื่อเรากดวางบิลปุ๊บ ก็จะเป็นเอกสารครับ ให้เราเพิ่มแนบเอกสารก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับบิลนี้ครับ อ่า อาจจะเป็น พี ดี เอฟ นะครับ Excel หรือว่า JPEG หรือว่า ทิป นะครับ อ่า แล้วก็ ใส่เข้าไปครับ บางคนก็อาจจะสแกน อ่า อ่า ผมเอา พี ดี เอฟ ไปนะครับ บางคนก็อาจจะสแกนเป็น พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็อาจจะคนก็อาจจะสแกนเป็น JPEG อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็บอกว่า อ่า บิลที่หนึ่ง อะไรก็ว่าไปครับ กดอัปโหลด ถ้ามีหลายบิลก็เพิ่มเรื่อยๆครับ หลายๆบิล นะครับ ก็บิลที่หนึ่ง กดวิวครับ เห็นไหมก็จะดูได้เลยครับ เนี่ย สะดวกสบายครับ ไม่ต้องมาปริ้นให้เปลืองกระดาษ ยอดก็จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ก็ยอดนี้แหละไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพื่อจะเปลี่ยน ถ้ากดส่งอนุมัติแล้วก็คงเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นโน้ตนะครับ อ่าโน้ตบอกว่า เอ่อ เอ่อลองพิจารณาดู ดูครับ เอกสารครบไหม อะไรประมาณนี้ครับ แล้วกดส่งอนุมัติครับ ปึ๊บพอกดส่งอนุมัติปุ๊บสถานะ อ่ามาที่รายการวางบิลก็ได้ครับ ก็จะเห็นสถานะคือรออนุมัติครับ วางบิลไป หมื่นสองพันห้าร้อย เห็นไหมครับ ก็จะมีราคาขึ้นมา เป็นยอดทั้งหมด แล้วก็ยังไม่อนุมัติ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันรออนุมัติอยู่ คราวนี้มาที่แอดมินครับ ผมสลับมาที่แอดมินแล้วนะครับ กด refresh หนึ่งครั้งครับ ก็จะเห็นยอดเข้ามาครับ ยอดวางบิลขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ที่เราวางบิลมา คำว่ารออนุมัติ คราวนี้เราก็ action ไปครับ คราวนี้เราก็มาตรวจเอกสารครับปึ๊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 บเนี่ยตรวจเอกสารปึ๊บ เรารู้สึกว่าเฮ้ย นี่ก็มีโน้ตเข้ามาครับ จากร้านบอกว่า เราพิจารณาครับเอกสารครบไหม เราก็ตรวจดูปุ๊บ อ้าว มีอนุมัติกับไม่อนุมัติครับ พอเราดูปุ๊บ เฮ้ย เอกสารไม่ครบ อ่า ให้ตีกลับไปก่อน อ่า ก็บอกว่าขาดเอกสารหนึ่งอัน อะไรก็ว่าไปครับ เอกสารอะไรก็ว่าไป แล้วก็โน้ตไปหาเขาว่าทำไมถึงไม่อนุมัติ อ่า ก็กดไม่อนุมัติครับ ปึ๊บ พอสถานะไม่อนุมัติแล้ว ไปที่ user ธรรมดาครับ กด refresh เอฟ ห้า เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นคำว่าไม่อนุมัติ เราก็มา action ใหม่ครับ ไม่อนุมัติเพราะว่าอะไร เพราะว่าขาดเอกสารไปหนึ่งอัน ระหว่างที่เราส่งเอกสารไปมาเนี่ย มันก็จะมีแจ้งเตือนมาที่อีเมลนะครับ ที่อีเมล นี่ครับ ไม่อนุมัติเพราะอะไรครับ เพราะว่าขาดเอกสารหนึ่งอัน อ่า คราวนี้เรากลับมาเพิ่มเอกสารครับ อ่า เราก็ไปเพิ่มต่อนะครับ อ่า แล้วก็ไปเพิ่มมาครับ ปึ๊บ อ่า บิลที่สอง อ่า เราก็เพิ่มเอกสารลงไปครับ อัปโหลด อ่า เราก็บอกว่าโน้ตไปว่าเพิ่มเอกสารแล้วครับ อะไรก็ว่าไปครับ กดส่งอนุมัติ คราวนี้เราสมัครสมัครสลับไปที่แอดมินนะครับ อ่า แอดมินก็รอไม่อนุมัติใช่ไหมครับ ก็มาที่รายการบิลก็ได้ อาจจะได้เห็นนะครับว่ารออนุมัติอยู่ ก็กด action ไปครับ เพราะว่าส่งมาใหม่อีกรอบนึงแล้ว คราวนี้ก็โอเคแล้วอนุมัติ อ่ะ ก็บอกว่าอนุมัติ ก็พิมพ์ไปอนุมัติแล้วก็อาจจะบอกว่า พออนุมัติเสร็จเราก็จะแจ้งวันโอนตังนะครับ อาจจะอนุมัติแล้วก็บอกวันโอนวันที่มารับเช็คเลยนะครับ หรือว่ามารับตังครับ อนุมัติแล้ว บิลถูกต้อง มาเอา เงินวันที่ สามสิบ เมษาอะไรเงี้ยว่าไปครับ แล้วก็กดอนุมัติ เสร็จแล้วก็แจ้งวันจ่ายตังค์คราวนี้เดี๋ยวเรายังไม่กดคำว่าแจ้งวันจ่ายตังค์นะครับ อ่าเราก็ refresh ไปที่ตรงนี้ก่อนรออนุมัติใช่ไหมครับ อ่าจะเป็นคำว่าอนุมัติ เห็นไหมครับ เป็นคำว่าอนุมัติแล้ว เห็นไหมครับ ยอดวางบิล อนุมัติไปแล้ว หมื่นสองพันห้าร้อย เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็กดแจ้งวันจ่ายตังค์ ปึ๊บ อาจจะเป็นไม่ใช่แจ้งวันจ่ายตังค์อาจจะเป็น คำว่าให้มารับเช็คได้ให้มารับตังค์ได้ประมาณนี้ครับ คราวนี้มาที่ user ครับ user ก็เขียนครับติดต่อรับเช็ค นี่ครับเช็คออกแล้ว เห็นไหมครับ อ่า user ก็ไปเอาเช็ค ประมาณนี้ครับ คราวนี้ไปดูที่อีเมลครับ เห็นไหมอีเมลก็ แจ้งเตือนมาครับว่าบิลถูกต้องนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ให้มาติดต่อรับเช็ค นะครับ คราวนี้ แอดมินก็มาดูรายการวางบิลนะครับ อ่าเขาก็ขับรถมาครับ มาเอาบิล มาเอามาเอาเช็ค มาเอาตังค์นะครับ แล้วก็กดคำว่ารับเช็คแล้ว ปึ๊บ จบครับ เรียบร้อยรับเช็คไปแล้ว ตรงของลูกค้าก็จะขึ้นคำว่าสถานะคือรับเช็คแล้ว ก็ จบขั้นตอนนะครับ การทำงานนะครับ สำหรับ ระบบวางบิลออนไลน์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อซื้อระบบกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากลองเล่นตัว demo ก็ เดี๋ยวส่ง ยู อาร์ แอล ตัวลิงก์ให้นะครับ ก็ หรือว่าไม่ก็ดู วี โอ เนี่ยก็ได้ เพราะว่ามันคือตัวเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ